สุดท้ายในวันนี้ จุยซี่จัดจัดขอเสียงดังๆให้กับจุยปฐมพร สังข์นาค
อ้าวขอเสียงคนอยากเปลี่ยนแปลงสมุทรปราการหน่อยครับ เอาขอเสียงคนคันไม้คันมืออยากออกไปกาพรรคประชาชนหน่อยครับ สวัสดีครับผมปฐมพร สังข์นาคนะครับผู้สมัคร เขตสี่อำเภอเมืองครับผมตำบลสำโรงเหนือ วันนี้ครับผมจะมาเล่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังได้ทราบครับ ผมเติบและโตในจังหวัดสมุทรปราการ จบมัธยมก็ในจังหวัดสมุทรปราการ จบมหาวิทยาลัยก็ในจังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันทำงานทนายความก็ในจังหวัดสมุทรปราการครับ ผมเห็นสมุทรปราการมาตั้งแต่เด็กไม่พัฒนาสักทีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อผมมีโอกาสได้ทำงานการเมืองครับเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผมเป็นผู้สมัครในนามคณะก้าวหน้า ตอนนั้นพี่เอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธานคณะก้าวหน้าครับ ผมได้สมัครรับเลือกตั้งและได้รับเลือกจากพ่อแม่พี่น้องครับผม เป็นหนึ่งเดียวของคณะก้าวหน้าได้เข้าไปทำงานในสภาครับ ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่วันนั้นสนับสนุนผมสนับสนุนคนรุ่นใหม่ครับ เราไปปักธงประชาธิปไตยได้หนึ่งเขต ในสำโรงเหนือครับ แต่สิ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องครับว่า ตลอดสี่ปีที่ผมทำงานอยู่ในสภาครับ พูดเบาๆครับเหงาเหลือเกินครับผม สี่ปีที่ผ่านมา ผมได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมในแบริ่ง ปัญหาน้ำท่วมน้ำรอการระบายกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ไปเอาอภิปรายในสภา ผมไปคุยกับพ่อแม่พี่น้องริมคลองสำโรง เขาบอกว่าผักตบชวามาจำนวนมาก ก่อให้เกิดพาหะนำโรคยุงลายและสัตว์เลื้อยคลานครับ ผมก็ไปเอาอภิปรายในสภาครับพ่อแม่พี่น้อง แต่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่อยากให้ท่านทราบครับ เสียงเดียวในสภาเขาไม่เห็นหัวเราครับผม ไม่เห็นหัวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบนี้ครับ ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเลือกพรรคประชาชนอบจยกทีมได้ไหมครับผม รอบนี้ต้องเป็นของเราครับ ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง สมุทรปราการเคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วครับรอบหนึ่ง เลือกสสพรรคก้าวไกลยกจังหวัด ส่งทิมพิธาเป็นนายก แต่ก็แต่ครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ทิมพิธาโดนเตะตัดขาทางการเมืองครับ แต่รอบนี้ครับถ้าพ่อแม่พี่น้องออกไปกาหมอเอ็กซ์นพดล ท่านก็จะได้นายกอบจจากพรรคประชาชนทันทีครับผม แล้วไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับ ถ้าท่านได้หมอเอ็กซ์ไปท่านไม่ได้ไปคนเดียวครับ ท่านได้เอกธนาธรไปเป็นที่ปรึกษา ท่านได้ทิมพิธาไปเป็นที่ปรึกษา และท่านได้สสเท้งหัวหน้าพรรคของเราไปเป็นที่ปรึกษา เอาไม่เอาครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเข้าใจนะครับพ่อแม่พี่น้อง ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีของสมุทรปราการที่มันไม่เปลี่ยนแปลงสักทีครับ ความเก็บกดในใจของพ่อแม่พี่น้อง รอสักเดี๋ยวครับ เสาร์หน้า เราออกไประบายอารมณ์กาพรรคประชาชนกันครับ ไอ้นักการเมืองเก่าๆ การเมืองรุ่นเก่าๆ ที่มันรับปากพ่อแม่พี่น้องว่าจะทำนั่น จะทำนู่น และจะทำนี่ และไม่ทำ รอบหน้าก็ไม่ต้องเลือกครับผม ใครที่บอกพรรคประชาชนทำนโยบายอย่างนี้ไม่ได้ อยู่เฉยๆครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู แต่มันมีวันเดียวเท่านั้นครับ ในสี่ปีมันจะมีวันเดียวเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงสมุทรปราการ ในอีกสี่ปีข้างหน้า สิบปีข้างหน้า ยี่สิบปีข้างหน้า คือวันที่หนึ่งกุมภานี้ ท่านออกไปกาพรรคประชาชน ให้ถล่มทลายครับพ่อแม่พี่น้อง ผมฝากไว้นิดเดียวครับ ฝากหมอเอ็กซ์นพดลเบอร์สาม และฝากพ่อแม่พี่น้องชาวสำโรงเหนือ ผมปฐมพร สังข์นาคเบอร์สอง รอบที่แล้วเข้าไปคนเดียวมันเหงาใจ รอบนี้ขอเลือกพรรคประชาชนยกทีมครับผม ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆให้กับผู้สมัครส